สำบายดีพี่น้องสู่กูสุคนครับ พบกับ อีทนะ channel สะแตกแดกตับครับ โอ้โห หลังจากครั้งที่แล้วนี่สั่งอึ่งอ่างไป ก็อย่างที่บอกครับ สั่งไปแล้ว พอเอามา <coughs> สั่งมาจากอีสานพอมาถึงบ้านนี่ ไม่ใช่อึ่งไข่ แต่มือนี่นี่ไข่พี่น้องได้มาสองกิโล ผมนี่คนกินบ่ได้หลายได้พี่น้องนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไข่บ่ อืม เขาบอกว่า วิธีเลือกอึ่งไข่เนี่ยมันก็ต้อง โอ้โหฮอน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 คุณนะผู้ชม ไข่ครับ ไข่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  อืม นัว ปกติเขาไม่เคย ทำเป็นคลิปมานั่งกินแบบนี้ครับ ตอนไปกับบ่าวเท้านั่นแหละ อืม นัวเด้อ ได้มากยี่สิบห้าตัว หนึ่งกิโลครับ อืม อ่ะ อือจัดไปครับ คนที่ไม่เคยทานต้องได้ลองนะ มันมัน หอม มันมันหอมแล้วก็ ถ้าซื้อมาไว้หลายๆกิโลเนี่ยเอาไปต้มไว้ก่อนพี่น้อง ต้ม จะกินไปได้หลาย พอจะเอามากินก็ เอามาต้มอีกครั้งหนึ่งแล้วต้มให้สุกก่อน แต่ถ้าเราไม่ต้มก่อนเนี่ย อึ่งมันก็สิไข่ออก ถ้าเราขังเอาไว้นะ โอ้ยพี่ อืม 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 อย่างน้อย ใบซ่าป่ะเนี่ย มีบะเขียบ อืม ไข่ทุกตัวครับพี่น้อง ไข่ทุกตัวไข่ทุกตัว อืม ขอน้ำปลา ยันมายุนหน่อยน้ำ อืมนี่ครับ ไข่ครับ ไข่ล้วนๆเลยนี่พี่น้อง พูดนะ ไข่ทุกตัว แล้วแต่สูตรทางไหนนะครับทางอื่นอาจจะต้มแบบ ทางอื่นอาจจะต้มแบบว่า อืมหยดหยดหยดใช้อีกจักหน่อยแซ่บๆ ใส่หยังก็แซ่บครับ น้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์พี่น้อง ใส่อิหยังก็แซ่บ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  ก็แนะนำเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่สนับสนุนช่องสะแตกแดกตับเราอยู่ เนี่ยครับ บ่ได้มีค่ารถค่าลาค่านม <coughs> อยู่ในหม้อก็มีอีกเด้อพี่น้อง ที่ผมกินได้ บ่หลายคือเขาเจ้าดอกแต่ว่า แฟนเพิ่นมักครับก็เลยสั่งซื้อมาจนได้ อืม น้ำมันมันออก อืมขอโทษขออภัยเด้อ ช่วงโควิดก็บ่กล้าออกไปไสปานใดครับ เดี๋ยวรอให้มันซาจักหน่อยก่อนผมสิ ไปถ่ายคลิปข้างนอก อืม ฟ้าฮ้อง อืม พู้นน่ะ ตาสะออน ไข่ อืม พู้นน่ะ อุ้ย อืม หนึ่งปีมีครั้งเดียว อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลเนี่ยมันมีทั้งปี หน้าแล้งก็ไข่มดแดง ฝนมาก็มีอึ่ง หน้าแล้งมีทั้งเห็ดพร้อมเด้อ หากินง่ายกว่า สมัยผมเป็นเด็กน้อย โอ้ สั่วสิได้กินแต่กี้ก็เลย หายาก แต่เดี๋ยวนี้ ต้องกินเราก็หาซื้อ เพราะว่าอึ่งตอนนี้ก็มีเลี้ยงขายแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงขายแล้วครับ มันมันออก อืม ใบบักเขียบบ่ให้เป็นซีกๆ ตัวน้อยๆก็สิไข่เด้พี่น้องเนี่ย ไข่บ่ได้ผมเด้อ ไข่คือกันครับไข่เบิด อืม ไข่ตัวนี้คือเป็นจั่งซี้ ไข่อึ่งน้อยบ่ อืม ต้องนั่งกินน้ำทงหน้านะพี่น้องเนาะบรรยากาศ กินไปกินมา แน่นเขาแน่นเขาครับ แม่นสิอิ่มบ่บุเนี่ย อยากคักๆกินได้บ่เท่าใดครับ เนาะอีกจักคำเอา อืม อิ่ม แซ่บและอิ่ม ผมกินบ่ได้หลายครับ เอา ก็แสดงว่า ปีนี้ดีใจแล้วครับได้กินอึ่งปีละครั้งก็ยังดีอึ่งอ่างบ้านเฮา บ่รู้อึ่งเผาหรืออึ่งย่างครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาตลอดเด้อ เดี๋ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ กินอึ่งอ่างตามฤดูกาลนะครับตามภาษาคนบ้านเฮาคนบ่กินก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ